สนับสนุนโดย
เอโกเราให้คุณมากกว่าแสงสว่าง เครื่องปรับอากาศ Mitsubishi Electric Mister Slim ดี เอ็กซ์ Plasma ให้คุณมากกว่าความเย็น
เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใส กับเนสกาแฟเรดคัพ
การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
Don't cry for me, Argentina.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ชีพจรโลกไปไกลหน่อยครับ แต่เป็นเรื่องใกล้ตัวที่คนไทยพูดถึงมามากมายแล้ววันนี้เราไปสัมภาษณ์ทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทย พูดถึงอาร์เจนตินาแล้วคิดถึงอะไรก่อน
คิดถึงฟุตบอล
อืม
คิดถึงเดียโก้มาราโดน่าคิดถึง
แต่ผมคิดถึงคนชาวบ้านออกมากลางถนนมาตีฆ้องมาตีจานมาตีหม้อไหประท้วงตอนที่วิกฤตเศรษฐกิจเมื่อ สองพันหนึ่ง คือเราเนี่ยเจอวิกฤตเมื่อ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น สี่ห้า ปีเนี่ยอาร์เจนตินาก็เจอโอ้โหอาร์เจนตินาเจอนี่หนักหน่วงเลยมีประเทศไหนบ้างเนี่ยที่มีภาวะเงินเฟ้อ สามพันเปอร์เซ็นต์
แล้วก็มีประเทศไหนอีกนะคะที่จะติดหนี้ชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยที่เป็นชาวต่างชาติด้วยเนี่ย
อือหือ
หนึ่งแสนล้านดอลลาร์
คืออาร์เจนตินา นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งต้องการจะพิสูจน์จะเป็นแง่ของเอาใจประชาชนก็ได้บอกว่าเอาละเราจะกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนของเงินเปโซของเรากับดอลลาร์หนึ่งต่อหนึ่งเลยหนึ่งต่อหนึ่งนี่ถือว่าเศรษฐกิจของอาร์เจนตินานี่แข็งแกร่งขนาดนั้นแต่พอเจอวิกฤตเนี่ยมันเหลือสี่ต่อหนึ่ง
ตอนนี้ปัจจุบันอยู่ที่สามต่อหนึ่ง
ครับ
สามต่อหนึ่ง
ฉะนั้นพอเงินเปโซเนี่ยลดค่ามาสี่ต่อหนึ่งเนี่ยคนที่เป็นลูกหนี้อาร์เจนตินาพอเจอเจ้าหนี้เป็นต่างประเทศบอกว่าผมคืนคุณได้แต่คุณต้องเอาร้อยบาทผมคืนยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะเพราะว่าค่าของเงินฉันเนี่ยมันหายไปตั้ง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ
Uh, I'm blaming uh, the uh, blaming that the opening of the financial uh, markets mm-hmm. in developing countries was done too fast. Mm-hmm. We were not prepared.
นี่เป็นอาร์เจนตินาที่เป็นประเทศที่น่าสนใจน่าตื่นเต้นและไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชันเรื่องก่อรัฐประหารโดยกองทัพ
โอ้โห หลายรอบเหลือเกินในประวัติศาสตร์ของอาร์เจนตินาซึ่งเป็นประเทศหนึ่งที่ก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปสักประมาณสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเป็นประเทศที่ร่ำรวยมากรวยกว่าหลายๆประเทศในยุโรปด้วยซ้ำแล้วก็เรื่องของการเมืองจะมีสลับหมุนเวียนกันตลอดเลยค่ะจะเป็นรัฐบาลทหารกับรัฐบาลพลเรือนไปได้สักพักเดี๋ยวก็ปฏิวัติไปได้สักพักก็จะปฏิวัติ
ครับ อือหือ ครับ อือหือ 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 แต่ แต่ว่าที่ พอพูดถึงอาร์เจนตินาเนี่ยสิ่งแรกที่มาเข้าสมองผมก่อนอะไรอื่นคือเพลง Don't Cry for Me Argentina แล้วก็หนัง เรื่องเอวิต้าที่ ทั้งเร้าใจทั้งตื่นเต้นทั้งเหมือนกับนิยายแต่ว่าเป็นเรื่องจริงของผู้หญิงคนนี้เอวิต้า
อย่างนี้คุณสุทธิชัยช่วยร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ Don't Cry for Me Argentina ร้องยังไงคะ
เดี๋ยวจะเปิดเพลงให้ฟังจะเพราะกว่ามั้ง
Don't cry for me, Argentina.
The idea that I get when I listen to the song is that uh, Argentina had uh, everything uh, to become one of the great countries where uh, we could be enjoying uh, prosperity uh, for uh, everybody. But one way or the other, we failed.
ครับ
อันนี้เราพูดถึงย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ครับ
ยุคยุคของฮวนเปรอนแล้วก็เอวิต้าเปรอนแล้วก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจก็คือมายุคใหม่ก็คือปี
อือหือ
สองพันหนึ่ง
สองพันหนึ่ง คือวิกฤตอันร้ายแรงที่สุดนะครับ แล้วเราก็ได้บทเรียนมากมายจากอาร์เจนตินา ซึ่งท่านทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยนี่แหละครับ จะมาตอบคำถามเรื่องแปรรูปรัฐวิสาหกิจทำไมอยู่ดีๆจึงมีการแปรรูปไม่ว่าจะเป็นองค์การโทรศัพท์ไฟฟ้า น้ำมันพลังงานเนี่ยขายต่างชาติหมดเลย และทำให้ค่าไฟค่าน้ำแม้กระทั่งค่าผ่าน ทางด่วนนี่ก็ขึ้นไปมโหฬารมหาศาลจนกลายเป็นเรื่องที่กล่าวขวัญกันมาจนทุกวันนี้ครับว่าประเทศไหนถ้าจะทำแบบนี้ ต้องศึกษากรณีของอาร์เจนตินาเขาเดือดร้อนถึงขั้นที่ประเทศล่มจมสลายไปเลยครับ กว่าจะฟื้นขึ้นมาได้นั้นเราต้องเรียนรู้อะไรบ้างจากอาร์เจนตินาวันนี้ทูตอาร์เจนตินาประจำประเทศไทยจะมาเข้ารายการตอบทุกคำถามที่คนไทยอยากจะรู้ครับ
The problem that uh, we, uh, we went into privatization too fast.
และ ท้ายสุด คำถามที่ คาดไม่ถึงสำหรับท่านทูตก็คือว่า มาราโดน่าดังขนาดนี้เนี่ย คิดว่า ถ้าเขาสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมีโอกาสเป็นประธานาธิบดีหรือเปล่า
โอ้เป็นเป็นไปได้สูงเลยนะคะเนี่ยในหลายประเทศเนี่ยคนดังๆเนี่ยเขาจะได้คะแนนนิยมได้ฐานเสียงมาเยอะเลยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้
ต้องรอ ครับ ต้องฟังท่านทูตตอบครับเพราะว่านี่คือคำถามที่คนไทยคงอยากจะถามและยังถามต่อด้วยครับว่าคนอาร์เจนตินาทำไมเก่งเรื่องฟุตบอลขนาดนี้มีเคล็ดลับอะไรบ้างฉะนั้นวันนี้ตั้งแต่เอวิต้า Don't Cry for Me Argentina เพรอน ไปจนถึงเรื่องของฮอลลีวูดและ มาดอนน่าครับอีกสักครู่ครับ